สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ เอ่อ รถสวยๆของทางเราก็คือร้าน เอส พี Center Car ขงเบ้งจ้า ตอนนี้เรากำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ ตอนนี้ทีมงาน ก็มีการถ่ายรูป เพื่อที่จะเอาไปลงในสื่อนะคะ อ่า จะมีทีมงานของเราเข้ามาถ่ายรูปแล้วก็ทั้งภายในภายนอกอะไรพวกนี้ก็ลงให้ลูกค้าได้ดูกันมีครบครันนะคะ ส่วนด้านในก็จะมีรถจอดอยู่ค่อนข้างเยอะมาก ของเราจะมีรถอยู่ประมาณ สามร้อย คันนะคะ ตอนนี้ก็จะมีทยอยไปเก็บงานทำความสะอาดฆ่าเชื้อ ในส่วนของภายใน แล้วก็เก็บงานภายนอกนะคะ รถของเราสวยทุกคัน อ่า ไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกนะคะ มีรถให้เลือกมากมาย อ่า หลายร้อยคันเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้ทีมงานเรากำลังช่วยกัน อ่า ขยับรถแล้วก็ถ่ายรูปรถกันอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็น Isuzu Mu X นะคะ เข้ามาใหม่ นี้ก็จะทยอยเก็บงานทำความสะอาดแล้วก็เข้ามาจอดในร้านของเรานี่นะคะ
คาดตาว่าก็จะอ่านคาดตาไว้
นี่ก็เป็นทีมงาน ทีมงานเรามากมายนะคะ นี่ก็จะมีทั้งรถเล็กรถสปอร์ตรถไซส์ใหญ่ ตัวนี้จะเป็นรถกระบะนะคะ เป็นรถกระบะก็มี แล้วก็อย่างตัวนี้จะเป็น เอ่อ ตัวนี้จะเป็น Ford Everest นี่ Camry นะคะ มีกระบะ เอ็ม จี นะคะ อ่า สี่ประตูสีดำ แล้วก็จะเป็นตัว Revo ที่มีคอก สามารถบรรทุกใส่คอกใส่ของได้เลย อย่างนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอ่อ มี Xpander ก็มีนะคะ หลากหลายมากมาย ทีเดียว แต่ถ้าสนใจยังไงก็กดติดตามรับชม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้าร้านได้ได้ที่ เอ่อ เอส พี Center Car ขงเบ้งนะคะ ติดต่อตุ๊กตาหน้าร้านได้เลย หรือจะทัก เอ่อ เพจ Facebook หรือ เอ่อ จะเป็น YouTube นะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าจะลงคลิปที่เป็นในส่วนของรถนะคะ จะเป็นคันไหนยังไง ก็กดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ